วันนี้มาแบ่งปันในการใช้แอป inshot ว่าแล้วเดี๋ยวเราก็ไปที่แอป inshot กันเลยค่ะ ไปที่คำว่าวิดีโอนะคะ ไปเลือกชิ้นงานของเราโดยกดที่คำว่าใหม่เมื่อตะกี้แล้วก็ไปเลือกวิดีโอของเราค่ะ ในที่นี้เลือกคลิปมา1คลิปนะคะ ตรงนี้จะมีคำว่าวิดีโอรูปภาพทั้งหมด เราเลือกวิดีโอเลือกมา1คลิปค่ะ คลิปที่ได้จริงๆแล้ว เป็นคลิปตัวนี้นะคะ แนว 16:9 แต่ทีนี้เราจะนำไปในสู่ของแอปพวกTikTok เราก็ไปที่ 9:16 นะคะ หรือพวก Reel Short เราก็ใช้ตัว 9:16 นี้ค่ะ เมื่อได้แล้วเราก็กดถูกตรงนี้นะคะ จากนั้นเรามีภาพนิ่งของเราแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะเอาภาพนิ่งมาไว้ในส่วนข้างบน ในส่วนของคลิปวิดีโอเราสามารถเคลื่อนย้ายมันได้นะคะ เห็นไหมคะว่ามันย้ายได้ เราจะขยายมันก็ได้ เพียงแต่ว่าให้ตัวคลิปตรงนี้นะคะ ที่เลื่อนไปเลื่อนมาตรงนี้นะคะ มันจะมีกรอบสีขาวล้อมรอบตัวคลิปอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเราต้องการเคลื่อนย้ายตัวนี้ เราต้องให้คลิปข้างล่างอยู่ในกรอบสีขาวนั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะเลื่อนให้มันมาอยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้นเรามีภาพของสินค้าเราก็กดสติกเกอร์ เห็นไหมคะ สติกเกอร์ เราก็ไปตัวสติกเกอร์สีเหลืองกดเลยค่ะ ตรงนี้มันจะมีตัวตะกร้าแล้วก็ตัวอัลบั้มภาพ ให้ไปที่ตัวอัลบั้มภาพกดไปเลยนะคะ ในที่นี้เลือกมาแล้ว เราก็จะใช้ตัวนี้เลยแล้วกันค่ะ นี่แหละค่ะตัวโลชั่น เห็นไหมคะ ได้มาแล้วเราก็เอาไปวางส่วนข้างบน เราก็ดึงตรงนี้มาให้ขยาย แล้วก็กะพอประมาณนะคะ สมมุติประมาณอย่างนี้ เราก็กดถูกตรงนี้เลยค่ะ ข้างขวาใกล้ๆสติกเกอร์สีแดงกดไปเลยนะคะ เห็นว่าตรงนี้มันจะยังสั้นๆ เห็นไหมคะ เราก็กดมา1ครั้ง ไอ้ตรงหางตรงตัวสีเหลืองเนี่ยนะคะ ไปที่คำว่าสิ้นสุดวิดีโอ ตัวคลิป ตัวภาพนี้นะคะ มันก็จะยาวไปสุดวิดีโอของเราเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาปรับในส่วนของคลิปของเรานะคะ ให้มันดูสวยงาม อย่าลืมว่าเราจะเคลื่อนย้ายคลิปของเรา เราจะต้องให้ไปอยู่ที่คลิปของเรานะคะ ให้คลิปของเราอยู่ในกรอบสีขาวอย่างนี้ค่ะ แล้วถึงจะเคลื่อนย้ายนะคะ เราสามารถขยายโดยใช้มือของเราเนี่ย 2 นิ้วของเราเนี่ยแหละค่ะ ขยายเข้าขยายออก เห็นไหมคะ นี่ก็คือเบื้องต้นของการทำคลิปใน inshot นั่นเองค่ะ เนี่ยลองดูนะคะ เราจะใส่ข้อความอะไรไปไหม สมมุติจะใส่เราก็ เราลองเล่นดูก่อนนะคะ เราก็กดตรงกลางเพื่อเล่นค่ะ ในที่นี้จะไม่มีเสียงพูด เพราะว่าพลาดไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ลองดูว่า โอเค ทุกอย่างมันยังได้ มันยังอยู่ในกรอบของเราอยู่นะคะ จากนั้นถ้าเราจะต้องการใส่ข้อความเราก็ไปที่ตัว T กดข้อความมา1ครั้ง พิมพ์ชื่อสินค้าก็ได้ค่ะ บอกว่า โลชั่น ถนอมผิว เนี่ย ตรงนี้เราก็ปรับฟอนต์ ปรับอะไรของเรานะ ปรับสี ลองเล่นได้นะคะ เห็นไหมคะ ปรับสีได้ ไปข้อความ นี่เห็นไหมคะ เราก็เลือกเอามาวางแบบนี้ค่ะ แล้วก็เหมือนเดิม เราจะให้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการให้มันไปสิ้นสุดตรงนี้ค่ะ มันก็จะหมดไปละ คำว่าโลชั่นถนอมผิวมันหายไปแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ตัวอักษรเนี่ยมันยาวไปจนถึงตลอดคลิป เราก็กดไปที่ไอ้ตรงปลายนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็สิ้นสุด ตัวคำว่าโลชั่นถนอมผิวก็จะยาวไปจนตลอดคลิป เห็นไหมคะ เท่านี้เองค่ะ แล้วก็กดถูก แล้วก็กดบันทึกส่งออกค่ะ และนี่ก็คือขั้นตอนในการทำคลิป แล้วก็มีภาพนิ่งอยู่บนหัวของเรานั่นเองนะคะ ติดตรงไหน ทักมาได้ ทักมาถามได้นะคะ ลองดูค่ะ